สวัสดีจ้า พบกันนะคะกับช่องของเต้ยเตยาเปิดดวงเช่นเดิมนะคะเอาวันนี้เราจะมา random กันเนาะมาดูกันซิว่าเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าที่เจ้าทาง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณเนี่ยอ่าเป็นอย่างไรท่านอยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรในช่วงนี้นะคะอ่าสวัสดีวันนี้วันอากาศดีๆนะฝนตกทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าเลยนะ บ้านใครฝนตกบ้างเม้นมาหน่อยนะคะ เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิทยาใช้วิทยาในการรับชมและการรับฟังนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะเป็นแรนดอมนะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะถ้าคุณเชื่อคุณสามารถดูคลิปนี้ได้จนจบแต่ถ้าคุณไม่เชื่อให้คุณปิดคลิปเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆพลังงานดีๆคลิปดีๆของช่องเรานะคะขออนุญาตเทวดาประจำตัวของทุกคนขออนุญาตครูบาอาจารย์ของทุกคนขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของทุกคนนะ อ่ามาดูกันซิว่าเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณเนี่ยท่านอยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรนะ ทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธินะดูว่าเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะ พยายามนึกถึงเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณเข้าไว้นะถ้าคุณเชื่อขอให้ตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบด้วยความเชื่อนะ ขอก่อนสิบใบนะแม่หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขอก่อนสิบใบเรามาลุ้นพร้อมๆกัน ว่าพลังงานเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณท่านอยากจะสื่ออะไรท่านอยากจะบอกอะไรพลังงานใบที่หนึ่งเป็นโอ้โหขึ้นใบบ้านมาเลย สี่ไม้ ดีมากนะสี่ไม้นี่ถ้ามองมองเป็นเรื่องบ้านเนี่ยได้ไหมได้นะเป็นบ้านที่มีความสุขเป็นบ้านที่มีความมั่นคง เป็นบ้านที่มันเหมือนกับว่า มีพลังงานเห็นไหมตามภาพเลยเนี่ยตามภาพเลยนะสี่ไม้ใบเนี้ยเนาะมีบ้านมีความสุขมีความมั่นคงเนาะมีคนเห็นไหมมีคนอยู่เป็นบ้านแห่งความรื่นเริงเป็นแบบ ความสุขก็แสดงว่าสี่ไม้ใบเนี้ยหนึ่งบ้านของคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณเนี่ยมีจริง มีจริงนะ แล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าที่เจ้าทางที่ค่อนข้างดีนะมองแล้วดูมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะมีทั้งหญิงและชายนะอาจจะเป็นตายายอาจจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่อาจจะเป็นเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเห็นไหมมีทั้งหญิงทั้งชายนะอยู่ที่บ้านของคุณนะ ไพ่ขึ้นมาใบแรกเป็นไพ่สี่ไม้เลยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะความมั่นคงนะความมั่นคงความสุขความเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมท่านอยากจะสื่ออะไรท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนที่บ้านของคุณ โอ้โห Temperance เห็นไหม Temperance ก็คือบางคนเนี่ยมีการกรวดน้ำ นะมีการกรวดน้ำหรือว่าแผ่เมตตาให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับเจ้าบ้านเจ้าเรือนอยู่เสมอนะไพ่ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงนะการโยกย้ายการถ่ายเทการเปลี่ยนแปลงนะหรือว่าการสับเปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองตรงนี้คือหนึ่ง หนึ่งเลยบางคนมีการกรวดน้ำให้พระแม่ธรณีกรวดน้ำลงดินให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะหรือว่าคุณอาจจะแบบกรวดเขาเรียกว่าเคยได้ยินคำว่ากรวดแห้งกับกรวดกรวดเปียกไหมกรวดแห้งก็คือแบบกรวดแบบท่องแบบสวดเฉยๆแต่ไม่ได้รินน้ำจริงๆแต่กรวดน้ำแบบเปียกคือกรวดแบบรินน้ำจริงๆเออบางคนทำแบบนั้นนะก็ได้ถือว่าได้เหมือนกันนะอ่ะถ้ารับรู้นะถึงบุญกุศลหรือว่าได้รับสิ่งที่คุณได้แผ่ให้ท่านได้ส่งถึงท่านไม่ว่าคุณจะไปทำบุญหรือว่าคุณจะตักบาตรหรือว่าคุณจะทำอะไรก็ช่างนะแล้วคุณพยายามนึกถึงเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนเทพเทวดาครูอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณเนี่ยท่านได้รับนะบอกเลยนะท่านบอกว่าท่านได้รับนะแล้วมันเป็นเรื่องแบบ คือบ้านเรือนน่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ อ่าสี่ไม้ขึ้นมาแล้วก็อ่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้านะอาจจะมีโชคลาภหรืออาจจะมีเรื่องราวสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะพลังงานใบต่อไปเป็นพลังงานของห้าดาบ เนี่ยคือ คุณกำลังจะหลุดพ้นจากปัญหาและอุปสรรคหรือคราวเคราะห์อ่าเหมือนกับประมาณว่า คือตัวคุณหรือว่าในครอบคนในครอบครัวคุณเนี่ยมีเคราะห์หรือว่ามีสิ่งไม่ดีอาจจะเป็นอ่าเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างหรืออะไรที่คุณเจอมาหรือว่าคนในครอบครัวของคุณเจอเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าท่านบอกว่าเนี่ยมันคุณกำลังจะอ่าหมดเคราะห์หมดโศกแล้วนะกำลังจะได้ออกมาจากปัญหาหรือว่ากำลังจะอ่าถ้าถ้าป่วยหรือมันก็จะดีขึ้นนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเกิดขึ้นนะเออนะเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีจะเกิดขึ้นนะท่านบอกมาประมาณนี้ สี่ถ้วยสิ่งที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณต้องการนะท่านพยายามช่วยเหลือคุณนะเห็นไหม สิ่งที่คุณร้องขอสิ่งที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณต้องการท่านพยายามช่วยเหลือคุณท่านพยายามหยิบยื่นอ่าโอกาสมาให้คุณเสมอพยายามหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้คุณเสมอพยายามหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้คุณเสมอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าบางคนนะบางคนเลยที่ดูคลิปเนี้ยบางคนหนึ่งคุณอาจจะนอยอยู่ในช่วงเนี้ยเอออาจจะนอยกับเจ้าที่เจ้าทางนอยกับอาเจ้าบ้านเจ้าเรือนนอยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านหรือว่าอาจจะน้อยอกน้อยใจหรือนอยกับโชคชะตา ของตัวเองอยู่เออนะหรือว่าเออหรือช่วงเนี้ยแบบไม่มีโชคเลยไม่เห็นตายายจะช่วยเลยไม่เห็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคบ้างเลยอ่าไม่ได้ดั่งใจเลยไม่เป็นไปอย่างที่คิดเลยเออไม่ค่อยมีโชคลาภเลยอันนี้ยกตัวอย่างนะสมมติอ่ะคุณอาจจะน้อยใจประมาณนี้ท่านบอกว่าไม่ต้องน้อยใจนะเมื่อถึงเวลาเนี่ยท่านกำลังจะหยิบยื่นโอกาสหรือว่าหยิบยื่นสิ่งที่คุณปรารถนามาให้อันนี้เนี่ยก็แล้วต้องแล้วแต่นะแล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วแต่วาสนาของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันว่าจะได้มากได้น้อยหรืออะไรนู่นนี่นั่นเออนะอ่ะแต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นเห็นไหม อุปสรรคเกิดจากอะไรอุปสรรคเกิดจากความคิดตัวเองนะปัญหาเกิดจากอะไรปัญหาเกิดจากความน้อยใจของตัวเองเกิดจากความเบื่อหน่ายของตัวเองเกิดจากความอ่อนอกอ่อนใจของตัวเองเกิดจากความย่อท้อของตัวเองนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านบอกว่า อะไรก็ช่างก่อนอันนี้คุณอาจจะเหนื่อยนะเห็นไหมคุณอาจจะคุณอาจจะพยายามเพียรพยายามพยายามแบบทำนู่นทำนี่ทำนั่นคุณอาจจะเหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกับงานที่ทำหรือว่าเหนื่อยกับสิ่งที่คุณพยายามอยู่เนี่ยมันคือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเห็นไหมบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจบางครั้งมันอาจจะไม่เป็นไปดั่งที่คิดดั่งที่หวังบางครั้งมันเหนื่อยแล้วมันรู้สึกว่าท้อรู้สึกท้อรู้สึกน้อยใจกับโชคชะตารู้สึกน้อยใจกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์น้อยใจกับเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าที่เจ้าทางนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเนี้ยอ่ะ ท่านบอกว่าคุณไม่เหนื่อยเปล่าคุณไม่สูญเปล่านะคุณไม่เหนื่อยเปล่านะอ่า แน่นอนชีวิตมนุษย์เกิดมาทุกคนน่ะมันย่อมมีปัญหาย่อมมีอุปสรรคย่อมมีความเหน็ดเหนื่อยย่อมมีนู่นมีนี่มีนั่นมีภาระหน้าที่การงานอยู่แล้วนะมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านบอกเลยว่าต่อจากนี้อ่ามาดูกันเลยว่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรโอ้โหอัศวินไม้เห็นไหม บอกเลยมันจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะท่านบอกมันจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นบางบ้านบางบ้านเนี่ยมีการบูชา พระบรมรูปทรงม้านะไม่ว่าจะเป็นแบบอาจจะเป็นพระมหากษัตริย์หรือเป็นทหารหรือเป็นอะไรก็ช่างเนาะก็มีนะบางบ้านนะใช่ไหมเห็นไหมเขาบอกว่า ท่านเนี่ยกำลังจะช่วยเหลือส่งเสริมคุณเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือสิ่งที่คุณทำอยู่ให้มีความก้าวหน้าให้มีความเจริญรุ่งเรืองอะไรก็ช่างขอให้คุณได้ลงมือทำนะมันจะประสบความสำเร็จ นะมันจะผ่านพ้นและมันจะหายเหนื่อยและมันจะหมดอาแบบ อะไรที่มันจะต้องสู้ต้องเหนื่อยต้องยากเนี่ยมันกำลังจะหมดสิ้นไป ขอให้คุณได้ลงมือทำเนี่ยโอกาสกำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณกำลังจะมีความเจริญเติบโต คุณกำลังจะมีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นนะ โอ้โหไพ่ใบนี้เป็นไพ่ The Lover เอ่อท่านรักคุณเห็นไหมคุณเป็นลูกรักของท่าน The Lover คืออะไรความรักนะแต่แต่ทีเนี้ยเราจะไม่พูดถึงความรักเกี่ยวกับคน เราจะพูดถึงว่าเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณเนี่ยท่านบอกเลย The Lover ใบเนี้ยท่านเป็นเนี่ยคือท่านมองเห็นคุณนะเป็นบุคคลเป็นที่รักของท่านนะแล้วท่านก็รับรู้ด้วยว่าคุณรักแล้วก็เคารพท่านแน่นอนท่านย่อมจะส่งสิ่งดีมาให้คุณนะท่านอาจจะส่งอ่าว่าจะไม่พูดถึงเรื่องความรักท่านอาจจะส่งคนมาในรูปแบบกัลยาณมิตรอาจจะมาในรูปแบบของคนรักอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนฝูงคนรอบตัวหรืออะไรก็ช่างนะคือความรักที่จะเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นความรักเกี่ยวกับ ความช่วยเหลือจากคนก็ได้นะท่านอาจจะส่งตรงนี้มาเห็นไหมอาจจะส่งมาในรูปแบบของเพื่อนรูปแบบของแฟนรูปแบบของคู่ครองรูปแบบของอ่าคนในครอบครัวหรือคนรอบตัวของคุณก็ได้เหมือนกันนะแล้วท่านบอกเลยนะท่านบอกเลยว่าสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะเป็นพลังงานของไพ่ The Lover นะใบต่อไปเป็นพลังงานของสี่เหรียญ ท่านหวงแหนคุณ ท่านหวงแหนปกป้องคุ้มครองคุณนะแล้วท่านบอกว่าเนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนได้รับการ support นะเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณกังวลนะเห็นบางบางคนกังวลเรื่องไม่มีโชคไม่มีลาภเห็นไหมบางคนก่อนหน้านี้คุณอาจจะกังวลไม่มีโชคไม่มีลาภโชคลาภได้น้อยโชคลาภได้มาก็จริงมีก็จริงแต่มันน้อยนะแม่เอออะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าคุณอาจจะกังวลถ้าถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเนี่ยเกี่ยวอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนการทำงานนู่นนี่นั่นอยากจะมีเงินเห็นไหมอยากจะได้เงินอยากจะมีเงินเก็บอยากจะมีอะไรอย่างเงี้ยอยากจะได้โชคได้ลาภแบบฟลุกๆบ้างหรืออาจจะแบบกังวลว่าเออลงทุนไปตรงเนี้ยมันจะคุ้มไหมมันจะมีกำไรไหมมันจะได้คุ้มค่าแรงไหมมันจะได้คุ้มเหนื่อยกับการที่ลงทุนไปไหมในสิ่งตรงนี้เนี่ยท่านบอกว่าคุณจะได้นะคุณจะได้นะคุณจะได้ นะคุณจะได้เออเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณเนี่ยบอกว่าคุณจะได้นะคุณจะได้อ่าคุ้มพอสมควรแหละเออพอเป็นที่แบบพอใจของคุณนั่นแหละเออประมาณนี้นะเอามาดูกันต่ออีกสักห้าใบซิว่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณเนี่ยท่านอยากจะสื่ออะไรท่านอยากจะบอกอะไรนะ อีกห้าใบบางคนเนี่ยจะได้เงินแล้วนะเนี่ยเนี่ยใครได้เงินไปแล้วใครมีโชคมีลาภไปแล้วบ้างนะหรือถ้าใครยังไม่มีโชคมีลาภยังไม่ได้อะไรเนี่ยจะกำลังจะได้เงินนะจะมีเงินเข้ามากำลังจะได้เงินนะเก้าถ้วยเห็นไหมคุณกำลังจะมีความสุขนะแล้วท่านบอกเลย เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณเนี่ย บางคนนะบอกเลยบางบ้านบางบ้าน เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณเนี่ยเป็นคนร่างใหญ่นะเป็นคนร่างใหญ่เป็นผู้ชายร่างใหญ่ นะตัวใหญ่ ตัวสูงตัวใหญ่เออร่างใหญ่พอสมควรแล้วเป็นคนแบบเจ้าเนื้อแล้วเป็นคนใจดีนะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณเนี่ยใจดีนะแล้วท่านกำลังจะให้คุณเนี่ยมีความสุขแล้วบ้านของคุณเนี่ยท่านบอกว่าพยายามทำบ้านเนี่ยให้เป็นบ้านที่มีความสุข เป็นบ้านที่มีความรื่นเริงเป็นบ้านที่มีความสุขความสงบอะไรอย่างเงี้ยแล้วโชคลาภจะเข้าความสุขจะเข้าความอุดมสมบูรณ์จะเข้านะโอ้ดีมากเลยอ่ะ โอ้โหอัศวินเหรียญเห็นไหม คือที่บ้านใครมีมีพระบรมรูปทรงม้าอาจจะเป็นรูปภาพหรือเป็นรูปปั้นก็ได้ดีนะดีนะบอกเลยเขาจะให้โชคคุณนะคุณไปดูที่ฐานที่มีเลขไหม <laughs> คุณไปดูที่ฐานที่มีเลขไหมอ่ะอัศวินเหรียญมาอาจจะเป็นแบบ อาจจะเป็นรูปปั้นม้าเฉยๆก็ได้หรือว่าพระบรมรูปทรงม้าก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นขององค์ไหนก็ช่างนะอันนี้ดีนะอันนี้ดีจะนำโชคนำราภมาให้คุณนะพลังงานบ่งบอกว่าคุณจะมีโชคลาภคุณจะได้เงินนะจะได้เงิน ได้เงินจากไหนก็ไม่รู้ได้เงินอาจจะจากโชคลาภหรือจากงานที่ทำก็ไม่รู้แต่จะได้เงินนะห้าไม้เท้า อ่างานที่ทำปัญหาที่เกิดคุณจะสะสางได้ ใครใครที่มีงานค้างคาอ่าใครทำงานไม่ทันใครส่งโปรเจกต์งานไม่ทันหรือว่าส่งอะไรไม่ทันอยู่คุณจะส่งทันนะแล้วความยุ่งยากปัญหาที่มันเกิดขึ้นคุณจะสะสางได้ท่านบอกเช่นนี้นะอาทีนี้โต๊ะทำงานมาดูหน่อยนะโต๊ะทำงานของหลายๆคนยุ่งมากเลยนะห้าไม้เท้าห้าไม้เท้าคืออะไรคะห้าไม้เท้าคือยุ่ง บางคนเนี่ยท่านบอกว่าโต๊ะทำงานที่บ้านคุณเนี่ยนะไพ่งานขึ้นมาบางคนท่านบอกว่าโต๊ะทำงานที่บ้านคุณเนี่ยมันยุ่งมันยุ่งมันรกไงให้จัดระเบียบนะท่านให้จัดระเบียบโต๊ะทำงานที่บ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเงินจะเข้าแล้วโชคจะเข้าท่านบอกมาเช่นนี้ให้จัดระเบียบนะแล้วโชคจะเข้าอ่าส่วนใครที่มีการต่อสู้แข่งขันเพื่อจะได้เงินมาหรือจะได้งานมาหรือธุรกิจที่ต้องต่อสู้ต้องแข่งขันกับคู่แข่งคุณจะชนะคุณจะประสบความสำเร็จนะคุณจะได้เงินในสิ่งสิ่งนั้นนะบอกได้เลยนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครสอบแข่งขันมากมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จนะท่านบอกเช่นนี้นะอ่าใครที่โต๊ะทำงานรกท่านบอกให้ปรับโต๊ะทำงานจัดระเบียบทำความสะอาดโต๊ะทำงานสักหน่อยนะอ่าพลังงานใบต่อไปอ่าเป็นเด็กถือดาบแล้วก็ตามมาด้วยเห็นไหม มาแล้วเจ้าที่เจ้าทางนะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห องค์ใหญ่องค์โตเลยนะ องค์ใหญ่องค์โตเลยเป็นพลังงานของไพ่ The Emperor The Emperor คืออะไรคะผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ The Emperor เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นั่งอยู่บนบัลลังก์บางบ้านนั่งอยู่บนม้า บางบ้านนั่งอยู่บนบัลลังก์นะ บางบ้านมีเขาเรียกอะไรตีจุเอียะนะ บางบ้านมีตีจุเอียะเป็นเจ้าที่จีน บางบ้านก็เป็นพลังงานของ ท่านท้าวพญายมท้าวเวสสุวรรณ นะ บางบ้านเป็นอากงอาม่า บางบ้านเป็นพระพิฆเนศ บางบ้านมีพ่อปู่ เห็นไหมบางบ้านมีพ่อปู่ฤาษีมีหรือว่าพ่อปู่เจ้าพ่ออะไรอย่างนี้ก็ได้ โอ้โห นี่คุณจะมีโชคนะ และบ้านของคุณจะดีมากเลย ขึ้นมาใบแรกเนี่ยเป็นไพ่คือเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาใบแรกเนี่ยเป็นไพ่สี่ไม้เลย บ้านคุณดีมาก บ้านคุณจะประสบความสำเร็จนะ แล้วบ้านของคุณเนี่ยเป็นบ้านที่ คือ ของสูงนะ ของสูงของใหญ่นะ ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ หรือเป็นคือเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่มีฤทธานุภาพ หรือมีความศักดิ์สิทธิ์น่ะสูงเป็นที่เคารพนับถือเออต่อเหล่าหมู่เทพเทวาเลย เจ้าที่เจ้าทางหรือตายายที่บ้านคุณเนี่ยก็คือแบบเนี่ยเห็นไหมเป็นระดับ The Emperor เลยนะ ระดับสูงระดับแบบบุญบารมีกุศลแรงกล้าเออระดับใหญ่ ๆ เลยนะ ถ้าเปรียบเป็นมหาเทพที่ที่เรารู้จักก็อาจจะเป็นแบบพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมอย่างเงี้ยมหาเทพอย่างเงี้ยพระพิฆเนศอย่างเงี้ยระดับสูงๆระดับผู้ที่มีบุญบารมีเลยหรือว่าพ่อปู่พ่อแก่อะไรอย่างเงี้ยที่มีแบบบุญบารมีที่สูงๆมีแบบบารมีแรงกล้าเลยประมาณนั้นเลยนะ เนี่ย คือตรงเนี้ยท่านบอกเลยนะ ท่านบอกเลยเนี่ยท่านท่านให้คุณเนี่ยได้รับความมั่นคงนะและแต่ท่านเนี่ยบอกขอให้จัดระเบียบ อาจจะเป็นหิ้งพระอาจจะเป็นโต๊ะทำงาน ให้มันมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย บ้านเรือนอะไรอย่างเงี้ย ให้มันเป็นระเบียบเห็นไหมการจัดแล้วการเงินจะเข้าโชคลาภจะเข้า ท่านบอกมาเช่นนี้นะอ่ะ นี่คือการสื่อสารจากพลังงานของเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณ ที่อยากจะสื่ออยากจะบอกเช่นนี้นะตรงไม่ตรงนะ บางอาจจะตรงเป็นบางคนบางบ้านนะ หรือของบ้านใครไม่ตรงเลยก็ได้นะ เพราะเป็นพลังงานโดยรวมเป็นแรนดอมนะคะ โอเคนะ โชคดีนะ ขอให้เจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่บ้านของคุณ หนาปกป้องคุ้มครอง เปิดโชคเปิดดวง ให้ครอบครัวคุณ มีโชคลาภมีเงินมีทอง ไหลมาเทมาหยิบจับอะไร เป็นเงินเป็นทองนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีจ้า